เมื่อเช้าดูอยู่มีคนอ้างชื่อแชง ถามเรื่องแย่ๆในอ๋อในสตรีมเมอร์ผู้หญิงครับอ่านะครับ คือไม่ว่าใครก็ตามนะแม้ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ผู้ชายก็ตามนะ อ่าเราเวลาไปแซวคนอื่นเนี่ยมัน จะพิมพ์คำว่า เอ่อแชงบอกมาโอ้โคตรเปรตเลยนะครับมัน คือกูไม่เกี่ยวนะอ่า แต่ก็อยากจะบอกว่า ใครก็ตามนะครับ ไปเล่น อะไรที่มันทะลึ่งมากมายในช่องอื่นนะยิ่งเป็นช่องผู้หญิง มันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับมันเป็น เขาเรียกว่า ยิ่งอ้างถึงชื่อผมด้วยเนี่ย ผมก็รู้สึกไม่สบายใจนะแล้วเมื่อเช้าเนี่ยน้อง Resins ก็พิมพ์มาบอกว่า
สสวัสดีค่ะ เรา Resins เองนะคะ มีคนดูจากช่องเธอไป เอ่อไป พิมพ์คุกคามเราอะ
อะไรแบบนั้นนะครับผม เหงื่อแตกเลยทีเดียวเชียวแต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขา ไปคุกคามอะไรแบบนั้นนะผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะอ่าขั้นแรกเลยอาจจะ พิมพ์ เอ่อ คือใครที่มันพิมพ์รุนแรงนะถ้าเกิดน้อง Resins อาจจะรับไม่ได้นะ ก็ บล็อกบล็อกมันไปนะครับนี่คือ อาจจะ ต้องเจออีกหลายๆคอมเมนต์ที่มันไม่ดีนะก็น้องก็ลองสกรีนดูอะไรแบบนั้น แล้วในเบื้องต้นผมก็จะบอก บอกเอ่อคนที่ไปคอมเมนต์นั่นแหละหลายๆคนนะไม่ว่าใครก็ตามนะครับ คอมเมนต์ใส่ผู้หญิงคอมเมนต์ให้มันดีๆหน่อยเออ นะรู้ว่า มัน อยากจะแซวอยากจะอะไรก็ตามนะ ถ้าลึ่งเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ อ่า ครับไอ้พวกเด็กเวลนะครับอ่าสวัสดีพี่คำรวยนะครับนี่พี่คำรวยครับ